กินชาบูยังไงแถมได้เงินกลับบ้านอีก หนึ่งพัน บาทมาฟังกันครับ ก่อนอื่นเลยเมื่อตอนเย็นคือนั่งดู TikTok ใช่ป่ะแล้วเห็นคนนะทำแบบเนี้ยทำแบบนู้นทำแบบนั้น อันตัวเรานะก็อยากจะทำบ้างก็เลยชวนแฟนเนี่ยไปหากินชาบู ทีแรกก็ไปรอคิวที่ซุกี้เจ้าดังแห่งหนึ่ง แต่ว่ารอร้อยกว่าคิวก็ทนไม่ไหวปะโอ้ยร้อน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  เราก็เลยให้แฟนเรา search หานาซาและนาซาบอกว่าหลังเซ็นทรัลบางนานะมันมีชาบูที่อร่อยอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งทางนาซานะก็ส่งรหัสมอสมาบอกว่าชาบูที่นี่หมูบางมากเลยนะเอาก็เลยไม่รอช้านะครับรีบบึงรถจากที่นั่นแล้วก็มาถึงที่นี่เขาไม่ได้มีแค่ชาบูนะเขามีของกินหลากหลายเลยอันนี้ก็เป็นซูชิเนื้อผมล่อไปสามจานส่วนน้ำจิ้มเนี่ยนาซาไม่ต้องบอกหรอกผมก็รู้ว่ามันเด็ดเพราะมันเด็ดจริงๆเนี่ยพอมีน้ำจิ้มงาแล้วผมก็รีบบึ่งมาเลยแหละเนี่ยที่จิ้มจิ้มอยู่นี่ก็น้ำจิ้มพอนสึนะแฟนผมชอบมากเลย ไม่ได้อวยนะบอกจริงๆว่าหมีเขาดูเฮ้ยหมูเขาดีพามพามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกแก อาหารเขาไม่ได้มีซ้ำซากนะนี่ปูอัดทอด กับหนังไก่ทอดซอส spicy โอ้โห มาอีกแล้วครับซูชิเนื้อและการสั่งของที่นี่นะครับสแกน คิว อาร์ code แล้วก็สั่งผ่านมือถือได้เลยอย่าลืมเติมแบตเตอรี่มาให้เต็มล่ะส่วนน้ำซอสน้ำจิ้มก็เดินตักเองตามอัธยาศัยไอติมก็เพียบ น้ำเครื่องดื่มนี่ก็คือเพียบ เพียบ กินชาบูยังไงถึงจะได้พันหนึ่งกลับบ้านตรงนี้มีคำตอบครับว่าไง
ให้เงินหนึ่งพันเลย
ถ้า
ถ้ากินพานาคอตต้าคนเดียวสิบแก้ว
อร่อยมากเลยอ่ะ มันดีจริงๆ มากๆมากๆมากๆ
ลาวาไหล
เบาหวานขึ้นตา
เอามาพันหนึ่ง เอามาพันหนึ่งเร็วเร็วเร็วไม่เล่นไม่เล่นแล้วเล่นจริงจังเลย เอามาพันหนึ่ง เอามาพันหนึ่งเลย
แตกเป็นที่เรียบร้อยกับ หนึ่งพัน บาทนะครับพานาคอตต้าสิบแก้วนะครับที่นี่บอกได้เลยว่าโคตรดีโคตรคุ้มราคาไม่แพงด้วยนะครับเพียงแค่หัวละสามสองเก้ามาโดนเลยทั้งเนื้อทั้งหมูกินได้หมด